สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำพระคาถาอาพัดเหล้านะครับ เราก็จะบริกรรมพระคาถานี้กับเหล้านั่นเองนะครับ แล้วก็ดื่มเหล้าเข้าไปทำให้เราอยู่ยงคงกระพันนะครับ ป้องกันศัตราวุธได้นะครับ เรามาดูเนื้อหาของพระคาถานี้กันก่อนนะครับ เนื้อหาก็จะเริ่มด้วยคำว่าโอมตึกตึกตักตัก หินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวกแหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ กูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะโอมนะโมสังขายะ อะอาอีอีสวาหะโอมเพชรแตกเพชรทะลวงเพชรสำแดง แสนพระหนุมานแสนขวานถากขวานก็หักแสนหอกปักหอกก็ย่อยแสนค้อนต่อยค้อนก็เยินแสนพระเนินตีก็บ่มีขั้นแสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลงตนกูคง ทุสะมะนิสะมะนิทุมะนิทุสะนิมะสะทุอิสวาสุสุสวาอิ นี่ก็จะเป็นเนื้อหา พระคาถาอาพัดเหล้านะครับ ถ้าจะใช้จริงๆนะครับเราก็ต้องเอาไปบริกรรมให้ขึ้นใจนะครับใช้จริงแค่รอบเดียวก็ได้นะครับ แต่เพื่อกันเหนียวนะครับก็ประมาณสักสามรอบเจ็ดรอบเก้ารอบนะครับ แต่ถ้าเราบริกรรมบ่อยๆนะครับจิตจิตเราได้แล้วนะครับเวลาไปใช้งานรอบเดียวก็ได้นะครับ ก็เป็นคาถาสั้นๆง่ายๆนะครับเอาไว้ บริกรรมเวลาไปเที่ยวกลางคืนนะครับแล้วไม่มีเพื่อนนะครับแล้วก็มีคนอื่นมาหาเรื่องนะครับไม่ใช่เราไปหาเรื่องเขานะ ถือเหล้าฟังเพลงอยู่ดีมีคนมองหน้าหาเรื่องเขาไม่ชอบเราอย่างเงี้ย จะหนีก็ไม่ทันนะครับเพื่อนก็ยังมาไม่ถึงอย่างเงี้ยหรือว่าเพื่อนกลับไปแล้วอย่างเงี้ย ก็ต้องงัดพระคาถานี้แหละครับขึ้นมาขึ้นมาใช้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองสวดนะครับให้ ให้ฟังกันนะครับสักเจ็ดรอบแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนคนไหนอยากจะฟังให้ขึ้นใจนะครับ บางทีการที่เราฟังบ่อยๆมันก็จำได้เองนะครับไม่ต้องไปอ่านนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ สวดให้ฟังนะครับสัก เจ็ดรอบแล้วกันนะครับ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็กตัวกูยังเหล็กเพชรตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวกแหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ กูกูชื่อมหาทมึนคือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิสะมะนิทุมะนิทุสะนิมะสะทุอิสวาสุสุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวกแหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิสะมะนิทุมะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิสะมะนิทุมะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มีสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิสะมะนิทุมะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ โอมตึกตึกตักตักหินผาหักอยู่ข้างในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็ก ตัวกูยังเหล็กเพชร ตัวกูคงแก่ไม้ลวกฉมวก แหลนเหลาหอกและดาบหน้าไม้ปืนไฟ ขูกูชื่อมหาทมึน คือพื้นพระมหาธรณีบ่มิสะเทือนหวาดไหว โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อะอาอิอีสวาหะ โอมเพชรแตก เพชรทะลวง เพชรสำแดง แสงพระหนุมาน แสนขวานถากขวานก็หัก แสนหอกปักหอกก็ย่อย แสนค้อนต่อยค้อนก็เยิน แสนพระเนินตีก็บ่มีขั้น แสนดาบขวานฟันกูก็บ่มีลง ตนกูคง ทุสะมะนิ สะมะนิทุ มะนิทุสะ นิมะสะทุ อิสวาสุ สุสวาอิ